นะร้อน คือพื้นทรายที่โอบทะเลไว้ จะวันใด มั่นคงเหมือนดังที่เป็นขอเก็บก่อนนะคะ ต้องทำไปเก็บไปค่ะ เพราะเดี๋ยวงานเยอะ <coughs> ทำไปเก็บไป มันไปตัดผมมาทำไปคิดไป ผมของฉันเสียเลย หาดทรายยังสวย ลายล้อมทะเลด้วยรัก คงไปด้วยใจแน่น ไม่หวั่น ไม่ จะมีเพียงฉัน และเธอขอพรเท่านั้น มีรักหัวใจประสาน ดังทรายอยู่คู่ทะเล คือผืนทรายที่โอบทะเลไว้ แล้ววันใด มั่นคงเหมือนดังที่เป็น เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวคุณแม่ตักข้าวก่อนข้าวยังร้อนๆเลยคุณแม่เพิ่งหุง เพราะว่าคุณแม่ทานบ่าย เสือกระบะเก็บเก็บเก็บเสือกระบะก่อน เสือกระบะของ พี่หังค่ะของพี่กระหังค่ะ เดี๋ยวนะคะคุณแม่ตักข้าวก่อน กินอะไรก็สวยเพราะเขาสวยประจำ ธรรมชาติสร้างมา ไม่ต้องทาหน้าตาให้มันเหมือนเธอ เขาก็เจอลอย ตามลงทุนไปถึงมองไปถึง อ้าวแล้วข้าวไปไหนแม่ไม่เข้าใจเลยข้าว คงจะพา สักวัน คงจะจีบฉันไม่ถึงสามหรอก ตกเป็นน้ำและฟ้าร้อง รู้หรือมาถามจูจี้ ผู้สีเกินใคร เดี๋ยวให้ข้าวเย็นก่อนนะคะนะคะคุณคุณขา คุณคุณ คุณคนคุณคนให้ข้าวเย็นก่อนนะคะ เดี๋ยวหม่อมฉันจะให้ คุณหม่อมฉันจะจัดให้ ข้าวราน้ำก่อนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไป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  คุณแม่กำลังจะอืม นี่ตับของลูกหนึ่งหม้อ ตับของลูกหนึ่งหม้อ <coughs> สวัสดีนะคะ <coughs> เสร็จแล้วค่ะ ทำไปทานไปค่ะ ทำไปทานไป <coughs> กาแฟมื้อแรกของวัน คือพื้นทรายที่โอบทะเลไว้ จะวันใด มั่นคงเหมือนดังที่เป็นอ่าขนมปังของลูกปังปังอ่ะปังปังของลูก รับประทานซะปังปังอ่ะเนี่ยวันนี้ทำไมไม่ทานไม่ไม่ทานไข่ อ่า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 ไข่ค่ะอ่า รับประทานไข่กัน เจ้านายฉันเบื่อมากเลยเบื่อนายจังเลย มีเจ้านายที่แบบ เอาแต่ใจ เอ๊ะมาตรงนี้ทำไม อะไร มาบังกล้องทำไมลงไป ล้มล้มอ้าวตายแล้ว